สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมนายเอกอีกเช่นเคยนะครับ มาแจ้งข่าวด่วนนะครับ ในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ผมมีความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ซึ่งในช่วงเช้าเนี่ยนะครับ ท่านอาคมนะครับ ได้ไปให้สัมภาษณ์กับรายการ Radio Thailand นะครับ ให้สัมภาษณ์กับพิธีกรนะครับ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ธนวัฒน์นะครับ ได้มีความคืบหน้าเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐออกมาอีกแล้วนะครับ อาคมเล็งบัตรคนจนเข้าครม.ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ คาดจับจ่ายได้ หนึ่ง เมษายน เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับว่าคำให้สัมภาษณ์และข้อมูลต่างๆที่ออกมานั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งในวันนี้เองนะครับ ท่านอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์นะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้เปิดเผยนะครับ ความคืบหน้าโครงการเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นนะครับ หรือบัตรคนจนรอบใหม่นั่นเองนะครับ ว่าตอนนี้ทางกระทรวงการคลังเตรียมพร้อมที่จะเสนอความคืบหน้าต่างๆนะครับ ในการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นั้นเข้าสู่คณะรัฐมนตรีในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ หรือในวันอังคารที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับ พี่น้องทุกท่านรอติดตามกันได้เลยนะครับ เข้าครม.แน่นอน และตัวผมเองนายเอกคาดไว้เลยว่าครม.อนุมัติตัวเลขที่ชัดเจนอย่างแน่นอน แต่ก็ต้องยืนยันว่าเมื่อเสนอครม.ไปแล้วนั้นนะครับ กระทรวงการคลังเนี่ยก็จะเปิดให้ตรวจสอบสิทธิ์นะ ก็คือเปิดให้ดูผลได้ เปิดให้ตรวจสอบได้ว่าผ่านหรือไม่ผ่านนั่นเอง และทำการยืนยันตัวตนเพื่อรับสิทธิ์นะครับ และคาดว่าโครงการจะเริ่มจ่ายเงินเนี่ยนะครับ ให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์เนี่ยประมาณวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ทั้งนี้หลังจากการนำเสนอคณะรัฐมนตรีแล้วนั้นนะครับ ก็จะมีการประกาศไทม์ไลน์นะครับ ที่ชัดเจนที่เป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาติดตามกันนะครับ หลังประชุมคณะรัฐมนตรีจะมีไทม์ไลน์ที่ชัดเจนเรื่องวันเวลาต่างๆ แต่ผมบอกเลยว่าไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบไทม์ไลน์แล้วแหละ น่าจะตามที่คาดการไว้ตั้งแต่ตอนแรกและตามที่ท่านอาคมเนี่ยได้พูดเอาไว้ตั้งแต่ตอนแรกนั่นแหละนะครับ และท่านสันติมาย้ำชัดไปช่วงที่ประชุมคณะกรรมการเศรษฐกิจฐานรากเนี่ยเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมาแล้วนั่นแหละนะครับ ก็น่าจะโอเคและน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบของระยะเวลาอะไรต่างๆ เดี๋ยวเราต้องมาติดตามกัน อาจจะมีการยืดนะครับ ในช่วงของการยืนยันตัวตนให้มากกว่า สามสิบ วันหรืออะไรประมาณนี้ แต่ช่วงระยะเวลาในการใช้บัตรเนี่ยคือวันที่ หนึ่ง เมษายนนี้อย่างแน่นอนนะครับ ซึ่ง รูปแบบในการตรวจสอบนั้นจะเป็นการตรวจสอบรูปแบบรายบุคคลผ่านเว็บไซต์นะครับ welfare dot mof dot go dot th นะครับโดยจะไม่มีเอกสารประกาศรายชื่อรวมนะครับดังนั้นเมื่อมีการประกาศผู้ที่ผ่านคุณสมบัตินั้นขอให้ผู้ที่ลงทะเบียนเอาไว้นะครับก็คือพวกเราทุกคนเนี่ยที่ตอนนี้เช็คสถานะกันเป็นอยู่แล้วที่เป็นติ๊กถูกหนึ่งอันเนี่ยนะครับขอให้ไปกดตรวจสอบด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์นะครับและระมัดระวังกรณีบุคคลมาขอข้อมูลเพื่อช่วยในการตรวจสอบให้นะครับฝากพี่น้องประชาชนแจ้งกันด้วยนะครับว่าการที่ฝากให้คนอื่นตรวจสอบให้เนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องของข้อมูลด้วยนะครับให้พี่น้องรักษาสิทธิ์ของตัวเองด้วยอย่าให้คนอื่นมาหลอกลวงในเรื่องของการยืนยันตัวตนนะครับอันนี้ฝากเอาไว้ด้วยนะครับส่วนผู้ที่ถือบัตรเดิมอยู่นะครับก็คือผู้ที่มีบัตรเก่าอยู่นั้นนะครับก็จะยังสามารถใช้สิทธิ์ได้จนกว่ากระทรวงการคลังประกาศตัดโครงการเดิมนะครับในส่วนผู้ที่ถือบัตรอยู่นะครับและได้รับสิทธิ์ในรอบใหม่ด้วยก็หมายความว่าเป็นคนเก่าแล้วลงทะเบียนรอบใหม่นี้ด้วยและผ่านสิทธิ์ด้วยนะครับก็ยังจะสามารถเปลี่ยนไปใช้สิทธิ์ใหม่ได้เลยนะครับก็สามารถเปลี่ยนไปใช้สิทธิ์ใหม่ได้เลยนะครับส่วนผู้ที่ถือบัตรเก่าอยู่นะครับแต่ไม่ได้ลงทะเบียนในรอบใหม่เนี่ยเอาไว้ก็ยังคงได้สิทธิ์เนี่ยเหมือนเดิมนะครับตามสิทธิที่เหลืออยู่นั่นเองนะครับคลังเนี่ยก็จะชดเชยให้ตามสิทธิ์ที่ต้องได้รับนะครับและทดการใช้จ่ายไปในอีกหนึ่งเดือนถัดไปหลังจากการประกาศตัดโครงการเก่าอ่ะอันนี้หมายความว่ายังไงหมายความว่าคนที่ได้รับเรื่องชดเชยของค่าน้ำและค่าไฟนะครับท่านจ่ายไปในเดือนมีนาคมแล้วท่านจะได้การทดจ่ายเนี่ยในเดือนเมษายนของบัตรเก่าที่ได้รับเงินโอนเข้าช่วยเหลือของค่าน้ำค่าไฟด้วยนั่นเองเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้เช้าผมจะมาแจ้งให้อีกครั้งหนึ่งว่าในส่วนต่างๆเนี่ยแยกเป็นรายกรณีไปเลยคนที่ถือบัตรเก่าอยู่และลงทะเบียนเอาไว้ผ่านจะเป็นอย่างไรคนที่ถือบัตรเก่าอยู่ไม่ได้ลงทะเบียนเอาไว้เมื่อไม่ผ่านเมื่อไม่ได้ใช้สิทธิ์ต่อจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะมาแจ้งให้ชัดเจนอีกครั้งนึงนะครับวันนี้มาแจ้งกันด่วนก่อนว่ามีการปรับปรุงในตรงนี้และมีความคืบหน้านะครับสำหรับวันนี้เช้าวันนี้นะครับข้อมูลออกมาเมื่อช่วง เก้าโมงเช้าที่ผ่านมานี่เองในเรื่องนี้นะผมก็เลยนำมาแจ้งให้ทุกท่านทราบก่อนในวันนี้นะครับและสำหรับในรายการค่าใช้จ่ายในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นั้นนะครับก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับบอกได้เลยว่า ส่วนในเรื่องของสวัสดิการต่างๆสองร้อยและสามร้อยบาทเนี่ยยังคงเท่าเดิมนั่นเองนะครับและส่วนที่จะเพิ่มเติมให้อีกหรือไม่นั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับนโยบายของทางภาครัฐนะครับในอนาคตว่าจะมีการเติมเงินพิเศษหรือไม่อย่างไรนั่นเองและอาจจะมีส่วนที่ปรับปรุงอะไรต่างๆเล็กน้อยนะครับซึ่งส่วนที่ปรับปรุงที่สามารถแจ้งได้เลยนะก็คือในเรื่องของส่วนของค่าเดินทางนั่นเองนะครับซึ่งผู้ที่มีสิทธิ์ในการใช้รถไฟฟ้าเนี่ยเมื่อก่อนนะครับสามารถใช้บัตรสวัสดิการเนี่ยเดินเข้าไปแล้วแตะปุ๊บแล้วก็ขึ้นรถไฟฟ้าได้เลยเนาะแต่ในโครงการใหม่นั้นใช้บัตรประจำตัวประชาชนแทนในการใช้จ่ายซึ่งนั่นก็หมายความว่าไม่สามารถเดินไปแตะนะเอาบัตรประชาชนไปแตะแล้วขึ้นรถไฟฟ้าได้เลยท่านก็จะต้องไปทำการแลกบัตรหรือแลกเหรียญแลกชิปอะไรต่างๆที่เคาน์เตอร์แล้วถึงจะเอาเหรียญเอาชิปเนี่ยไปแตะนะครับเพื่อผ่านขึ้นรถไฟฟ้านั่นเองเพราะบัตรประจำตัวประชาชนไม่สามารถแตะแล้วขึ้นได้นั่นเองก็มีประมาณแค่นี้ในเรื่องของการปรับสวัสดิการอันใหม่นะครับก็ยังคงเป็นสวัสดิการเดิมทั้งหมดนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเวลาตีห้าครึ่งจะมาแจงรายละเอียดให้ย่อยให้ชัดแล้วก็ให้แยกตามรายกรณีไปเลยทันทีนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีเนาะนะครับให้อยู่ในกลุ่ม สิบสี่จุดห้า ล้านคนทุกคนและก็ให้ผ่านกันทุกคนสำหรับคนที่รับชมและกดติดตามกดกระดิ่งนายเอกไว้ณตอนนี้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆข่าวสารสาระแบบนี้นะครับก็ฝากกดติดตามเอาไว้ให้กำลังใจกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้สามารถทิ้งคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันเอาไว้ได้นะครับต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ